สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำข้าวต้มมัดแสนอร่อยกันค่ะ อุปกรณ์นะคะมีดังนี้ค่ะ ใบตอง กล้วย ยางมัด และข้าวเหนียวค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไปในข้าวเหนียวนะคะ ลืมบอกก่อนว่าข้าวเหนียวนะคะ ต้องนำไปแช่น้ำไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ และใบตองนะคะต้องเช็ดแล้วนำไปตากแดดให้ใบตองมีความนุ่มก่อนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นำใบตองขึ้นมาใส่ข้าวเหนียวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ หรือตามชอบ พยายามเกลี่ยให้เท่าๆกันนะคะ และใส่กล้วยลงทับข้าวเหนียว จากนั้นนำข้าวเหนียวอีกนิดนึงมาทับกล้วยค่ะ และพับตามในคลิปเลยค่ะ ทำแบบนี้อีกอันหนึ่งนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่ง่ายๆ และทำตามได้ง่ายมากเลยค่ะ ใช้วัตถุดิบและอุปกรณ์ที่หาได้ตามแถวบ้านได้เลยค่ะ นอกจากกล้วยแล้วเพื่อนๆสามารถใส่ถั่วดำลงไปได้ด้วยนะคะ ถ้าที่บ้านใครไม่มีใบตองนะคะ สามารถใช้ใบมะพร้าวอ่อนแทนได้ ตอนนี้นะคะเราก็ทำทั้งสองอันเสร็จแล้ว เราก็นำทั้งสองอันนะคะมาประกบกันค่ะ แล้วนำหนังยางมามัดประมาณ 2-3 รอบค่ะ เพื่อให้แน่นนะคะ ทำตามในคลิปได้เลยนะคะ นี่เสร็จแล้ว ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆก็ทำไปเยอะๆเลยนะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็นำข้าวต้มมัดของเราไปใส่ในหม้อนึ่งนะคะ นำใบตองนะคะมาปิดที่หม้อนึ่งของเรา รอให้ข้าวต้มมัดสุกพอดี ในที่สุดข้าวต้มมัดของเราก็สุกแล้ว เดี๋ยวจะมาแกะให้เพื่อนๆดูนะคะ ข้าวต้มมัดร้อนมาก คือเพิ่งเอาออกมาจากเตาเลย